ดูเลยครับทุกคนทุกคนครับดูครับทุกคนครับโอ้โหทุกคนตัวนี้มาทุกคน ทุกคนดูครับทุกคนดูเลยครับทุกคนครับตัวใหญ่มากครับทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนครับ
สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนนะครับ ไปตกปลากันที่กระชังด้านบนนู้นนะครับทุกคนครับนู่นครับทุกคนเดี๋ยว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 นู่นครับทุกคนครับ เออเป็นกระชังหอยนางรมนะครับ แล้วก็เป็นกระชังป่าของเขานะครับทุกคนครับจะพาทุกคนไปตกปลากันนะครับโดยใช้เหยื่อกุ้งนะครับ แล้วก็เออเบ็ดซ่าพ้นนะครับ มาดูกันว่าจะมีผลงานให้ทุกคนได้ชมกันมานะครับ ทุกคนครับ จัดไปครับทุกคนครับอย่าช้านะครับไปกันเลยครับ
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่บนกระชังกันแล้วนะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะมีตัวอะไรกันมั่งนะครับทุกคนครับใต้ช่างนะครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคน จะเป็นเหยื่อกุ้งนะครับทุกคนครับที่ใช้นะครับทุกคนแล้วก็เบ็ดเบอร์สิบนะครับทุกคนครับรอชมผลงานกันเลยนะครับทุกคนครับ
ดูครับทุกคนดูเลยครับทุกคนครับมาเลย ปลาทรายนะครับทุกคนนี่ ปลาทรายครับปลาทราย หนึ่งตัวครับ
เบ็ดซ่าฝนนะครับแล้วก็เกี่ยวเหยื่อกุ้งสดนะครับทุกคน หนึ่งตัวครับนี่ ไซนี้ไซใหญ่นะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับทุกคนครับ นี่ ไซนี้ไซสวยนะครับทุกคนครับ ฝากช่องกันด้วยนะครับทุกคน ฝากเอ่อช่อง Dek le กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ลองย้อนตรงนี้ดูนะครับทุกคนครับใกล้ๆเอ่อหอยนางรมนะครับทุกคนครับ มาดูกันว่าจะมีตัวไหมนะครับแถวนี้นะครับทุกคน
ดูเลยครับทุกคนทุกคนครับดูครับทุกคนครับโอ้โหทุกคนตัวนี้มาทุกคน ทุกคนดูครับทุกคนดูเลยครับทุกคนครับตัวนี้มาครับทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับทุกคนครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับ ดูนะครับทุกคน ตัวใหญ่นะครับทุกคน ปลาเก๋า ทุกคนครับดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคน ปลาเก๋านะครับทุกคนเดี๋ยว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  อืมเอาอีกอย่างนะครับทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนนี่ครับทุกคนครับอุ้ยนี่เดี๋ยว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  ทุกคนครับปลาเก๋านะครับ เดี๋ยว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  ปลาเก๋านะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายางนะครับทุกคนมันติดอยู่ตานี้นะครับทุกคนครับ สักครู่นะครับทุกคนครับโดนปลาเก๋าแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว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  สักครู่นะครับทุกคนครับ โดนปลาเก๋าแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายากมากนะครับทุกคน นี่ไงทุกคน เห็นแล้วไหมครับนี่ โดนเก๋าแล้วนะครับทุกคน ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ครับทุกคนครับไซส์สวยนะครับทุกคนครับ ฝากผลงาน Dek le กันด้วยนะครับทุกคนครับตกใจหมดเลยนะครับเดี๋ยว ดีนะครับไส้ไม่ค้านนะครับทุกคนครับ เพราะว่าเป็นแบตซ่าฟุ้นนะครับทุกคนอันละ ตัวใหญ่นะครับทุกคนครับฝากผลงานกันด้วยนะครับ Dek le นะครับทุกคนครับ อุ้ยมาแป๊บเดียวนะครับทุกคน ชาวเหยื่อกุ้งนะครับแคบมาแคบรถนะครับเดี๋ยวต้องแคบไปทำการลานะครับทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนครับปลาเก๋านะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อดอกดำนะครับทุกคน จัดไปครับทุกคนครับ